สวัสดีค่ะผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 FM 88.75 MHz AM 1512 kHz วิทยุออนไลน์ www.rbs934.org และ Facebook Live วส934 อุทัยธานีค่ะ เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 พลตรีอภิรัชต์ รามนัสผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยและคณะ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยม และติดตามผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 พร้อมทั้งได้ตรวจติดตามความเหมาะสมของแผนงานและโครงการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2570 ในการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น ตามลำดับภายใต้การดำเนินงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งประกอบไปด้วย งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม การจัดหาน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค งานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน ตลอดจนการเกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 โอกาสนี้ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนายังได้ให้คำแนะนำและแนวทางต่างๆในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เป็นไปตามแบบมาตรฐานงานช่างของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา อย่างพื้นที่ปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ในตำบลเป้าหมาย ตำบลหนองตาคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 นะครับที่ได้เล็งเห็น ความสำคัญพื้นที่ตำบลหนองตะคงนะครับ ร่วม <coughs> กันมาพัฒนา ในพื้นที่และบูรณาการโครงสร้างพื้นฐานให้กับชุมชนและส่งเสริมอาชีพ ให้เกษตรกรและชาวบ้านได้มีรายได้ วัดหรือโรงเรียนให้มีน้ำประปาอะไรทุกอย่างนะครับ เพื่อคือเป็นการร่วมบูรณาการกับทางตำบลนะครับก็ต้องขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงครับผมสวัสดีครับ